สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวภัทรธิดาบุญอนันต์ และนี่คือครอบครัวของหนู หนูเติบโตมากับครอบครัวที่มีกันอยู่สี่คน คือน้องสาว น้องชาย คุณยาย และหนู พวกเราอาศัยอยู่ที่เกาะพะลวย เป็นเกาะที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนัก ที่มีธรรมชาติอันสวยงาม ในตอนเช้าพวกเราสามคนไปโรงเรียน บ้านของหนูกับโรงเรียน อยู่ไม่ไกลกันมาก การเดินไปโรงเรียนได้ออกกำลังกาย และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกด้วย หนูตั้งใจเรียนหนังสือ หมั่นเรียนรู้ ใช้เวลาว่างทบทวนบทเรียน เพราะหนูอยากให้คุณยายและน้องทั้งสอง มีชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ พอกลับจากโรงเรียน พวกเราเก็บผักสวนครัวมาทำอาหารร่วมกัน บ้านของหนูไม่มีไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งแก๊ส พวกเราใช้เตาถ่านก่อไฟ การทำอาหารด้วยกัน เป็นการใช้เวลาร่วมกับครอบครัวที่สนุกมากๆ กับข้าวแต่ละมื้อถึงแม้เป็นเมนูง่ายๆ แต่เป็นเมนูที่อร่อยที่สุดสำหรับพวกหนู คุณยายทำงานหนักมากๆ ท่านกลับบ้านดึกเพราะต้องทำงานหาเงินมาเลี้ยงพวกหนู พวกเราจึงต้องดูแลและทำกับข้าวกันเองทุกวัน หลังจากทำกับข้าวเสร็จ เราก็จะมานั่งล้อมวงกินข้าว พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และมีความสุข เป็นกิจกรรมที่เชื่อมความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างสมาชิกในครอบครัว ตกเย็นเรานั่งทำการบ้านกัน หนูช่วยสอนการบ้านน้องๆ และเป็นช่วงเวลาที่พวกเราคุยกันในทุกๆเรื่อง ในช่วงวันหยุดหนูและน้องๆ ช่วยคุณยายทำความสะอาดบ้าน และบริเวณรอบๆบ้านให้สะอาดและน่าอยู่ หลังจากทำความสะอาดบ้านเสร็จ พวกหนูช่วยคุณตาเผาข้าวหลามเพื่อหารายได้ส่งหนูและน้องเรียนหนังสือ บ้านของพวกเราอยู่ติดริมทะเล พวกเราจึงใช้เวลาว่างในช่วงวันหยุด ไปเดินหาหอยเพื่อนำกลับมาทำอาหาร หาหอยได้บ้าง ไม่ได้บ้าง แต่ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานที่พวกเราทำร่วมกัน น้องๆชอบกันมาก พูดได้ว่าไปหาหอยที่นึงเนี่ย แทบไม่อยากกลับกันเลย นอกจากหาหอย พวกเราก็ยังใช้เวลาว่างไปตกปลา ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายตามวิถีของชาวเกาะ ได้บ้างไม่ได้บ้างตามเคย เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นกิจกรรมฝึกสมาธิที่ดีมากๆ
ยายมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ต้องเลี้ยงหลานตั้งสามคนนี้
ก็ไม่ได้นักใจได้รู้สึกภูมิใจในตัวหลานที่เป็นเด็กดีมีความกตัญญูแล้วก็ ชอบรักโรงเรียนเด็กอยากไปโรงเรียนเลย ว่าไอ้เราไม่พร้อม ในหลายๆด้านใช่ไหม ทางพ่อแม่เขาก็ต้องอยู่คนแห้งกัน ไม่ได้มาอยู่กับเรา
ยายมีความภาคภูมิใจตัวละหลานมากไหมครับ
ค่ะมากค่ะ
บุญอนันต์ แปลว่า บุญไม่มีที่สิ้นสุด และมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ นี่แหละครอบครัวของหนู ครอบครัว บุญอนันต์